สวัสดีครับ มุมสังเวียนนะครับ วันนี้มุมสังเวียนก็จะมาเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรท ในมวยไทยเจ็ดสี ซึ่งจะขึ้นชกกันใน วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ วันนี้มวยน่าจะล่นเวลามาเร็วนิดนึง มวยเริ่มชกกันเวลา สิบสองนาฬิกาสิบนาทีโดยประมาณนะครับ เริ่มกันเลยนะครับคู่ที่หนึ่งเป็นมวยรอบปูนเสือมวยไทยพันแท้นะครับครั้งที่สิบเจ็ดสายสี่ ฝ่ายแดงนี่สุภาพน้อย สวริฐา กับฝ่ายน้ำเงินฟ้าสุชนโรงเรียนกีฬาพิษณุโลกพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์สุภาพน้อยมา หนึ่งร้อยยี่สิบจุดแปด ลดจุดแปดฟ้าสุชนมา หนึ่งร้อยยี่สิบจุดสอง ลดจุดสองคู่นี้เลทเปิดให้ฝ่ายแดงสุภาพน้อยต่อ ห้าสี่ คู่นี้ผมก็ยังชอบที่ฝ่ายแดงนะครับสุภาพน้อยอ่าอ่ากระดูกมวย ประสบการณ์มวยน่าจะเหนือกว่าคู่นี้จะอาศัย ประสบการณ์มวยแล้วก็กระดูกมวยที่เหนือกว่านี้เบียดเอาชนะไปได้นะครับต่อไปคู่ที่สองนะครับเป็นยังเป็นมวยรอบ ปูนเสืออยู่นะครับฝ่ายแดงเพชรขวัญชัย จิตเมืองนนท์ฝ่ายน้ำเงินชายชนะแป่งกองปราบพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์เท่าเดิมนะครับ ฝ่ายแดงขวัญเพชรขวัญชัยนี่มาหนึ่งร้อยยี่สิบไม่ต้องลด ฝ่ายน้ำเงินชายชนะแป่งกองปราบมาหนึ่งร้อยยี่สิบเหมือนกันไม่ต้องลดนะครับ คู่นี้เลทเปิดฝ่ายแดงเพชรขวัญชัยต่อ สามสอง นะครับ คู่นี้ฝ่ายน้ำเงินชายชนะจะได้สูงกว่าลอยกว่านะครับเห็นเห็นเลยแต่เลทยังแข็งอยู่ทางฝั่ง เพชรขวัญชัยนะครับต่อ สามสอง คู่นี้ผมก็ยังชอบที่เพชรขวัญชัยนะครับ เพชรขวัญชัยนี่เป็นขวัญใจมวยตู้ช่องเจ็ดสีไปแล้วนะครับเป็นมวยบู๊ ทรหดอดทนมากนะครับ ยังไงขวัญจะเป็นกลายเป็นขวัญใจตู้เจ็ดสีคนใหม่นะครับคู่นี้ผมก็ยังชอบที่เพชรขวัญชัยจิตเมืองนนท์มีทั้งลูกบู๊ลูกสู้ลูกทรหดแล้วก็มีลูกหนักด้วยนะครับ ฝ่ายน้ำเงินนี่ถ้าโดนลูกหนักไปอาจถอดใจได้นะครับคู่นี้ชอบเพชรขวัญชัยจิตเมืองนนท์ครับเลทเปิดต่อ สามสอง นะครับ ขยับมาดูคู่ที่สามนะครับฝ่ายแดงกังปีน้อยเพชรเกียรติเพชร น้ำเงินอินทรีทองปอพินพัฒน์พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์เท่ากันนะครับ กังปีน้อยมาหนึ่งร้อยสามสิบหกไม่ต้องลด ส่วนอินทรีทองมา หนึ่งร้อยสามสิบหกจุดสาม ลดจุดสามนะครับคู่นี้เลทเปิดให้กังปีน้อยฝ่ายแดงต่อ ห้าสี่ นะครับ ทั้งๆที่เคยแพ้มานะครับซึ่งวันนั้นแพ้ที่การต่อน้ำหนักให้สองปอนด์ แล้วก็การเตรียมพร้อมก็ มีน้อยกว่าเนื่องจากรู้ตัวน้อยแล้วก็ มาแทงกระทันหันแล้วต้องต่อให้สองปอนด์ปลายๆก็เลยเหี่ยว วันนี้มาพบกันใหม่ที่น้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์เท่ากันการเตรียมตัวดีค่อนข้างดีทั้งคู่ ยังไงถ้าไปปลายไม่หมดนะครับ กังปีน้อยดีกว่าแน่นอนครับน้ำหนักเท่ากันด้วยแล้วก็เหลี่ยมเชิงนี่ชั้นครูอยู่แล้ว กังปีน้อย ส่วนอินทรีทองนี่มวยเข่านะครับ เข้ามาก็คงต้องผ่านเหลี่ยมชั้นเชิงของกังปีน้อยไปได้ไปให้ได้ซะก่อนนะครับคู่นี้เรทเปิดกังปีน้อยต่อ ห้าสี่ ผมก็ยังชอบที่กังปีน้อยนะครับผมว่าไปปลาย ไม่น่าจะหมดแรงง่ายๆเพราะว่าการเตรียมตัวความพร้อมนี่ ค่อนข้างสมบูรณ์กว่าเที่ยวที่แล้วยังไงบริหารกำลังดีๆไม่น่าจะหมดครับวันนี้ ชอบกังปีน้อยเพชรเกียรติเพชรครับจะแก้มือได้สำเร็จนะครับ ต่อไปคู่คู่เอกนำรายการคู่ที่สี่นะครับ ฝ่ายแดงสิบแสนต่อเอี่ยวเจริญทอง ภูเก็ตนะครับฝ่ายน้ำเงินรถถังจิตเมืองนนท์ พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์นะครับ สิบแสนมา หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดสอง ลดจุดสอง รถถังมา หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดสี่ ลดจุดสี่คู่นี้เรทเปิด เสมอสิบแสนฝ่ายแดงนะครับคู่นี้ สิบแสนนี่ลอยกว่าสูงกว่า นิดๆนะครับ รถถังนี่จะสั้นกว่าแต่ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ <coughs> รถถังต่อยกับใครก็ไม่เคยได้เปรียบคู่ต่อสู้อยู่แล้ววันนี้ก็เสียเปรียบอยู่เหมือนเช่นเคยนะครับเรทก็เลยเสมออยู่ทางฝั่งสิบแสนเนื่องจากผมมองว่า เรื่องสัดส่วนเรื่องส่วนสูงนี่อาจจะได้เปรียบก็เลย ราคาก็เลยอยู่ฝั่งเสมอสิบแสนนะครับแต่วันนี้ผมยังชอบลูกแข็งแกร่ง ลูกบูลูกทรหดอดทนลูกเดินชนของ อ่ารถถังนะครับคู่นี้ผมชอบรถถังจิตเมืองนนท์ให้ลองไปที่รถถังจิตเมืองนนท์นะครับผมชอบลูกบูลูกทรหดแล้วก็การการยืนระยะไปปลายน่าจะมั่นคงกว่าสิบแสนนะครับแต่คู่นี้ยังยืนยันว่าค่อนข้างสูสี ดูยากก็ก็คงต้องวัดกันที่ปลายๆนะครับว่าใครจะยืนระยะได้ดีกว่ากัน ต้นๆก็ ก็คงต้องเบียดสูสีกันไปนะครับแต่คู่นี้ไปปลายผมยังชอบที่รถถังจิตเมืองนนท์นะครับลูกทรหดอดทนนี่ ต้องบอกว่าเหลือหลายส่วนสิบแสนนี่อาจจะมีลูก เหลี่ยม เหลี่ยมทรงมาช่วยนะครับเวลาเข้าวงในแล้วแต่ยังไงไปปลายผมก็ยังชอบลูกแข็งแกร่ง ลูกทรหดอดทนของรถถังจิตเมืองนนท์นะครับไปปลายน่าจะเบียด ต้องบอกว่าเบียดนะครับคู่ขี้มากน่าจะเบียดเอาชนะไปได้ปลายๆนะครับคู่นี้เรทเปิดสิบแสนผมชอบฝั่งรถถังจิตเมืองนนท์ครับ มวยที่ชอบนะครับวันนี้ ให้สองตัวนะครับ คู่ที่สองนะครับมวยรอบปูนเสือ คู่ที่สองฝ่ายแดงเพชรขวัญชัยจิตเมืองนนท์ต่อสามสองแล้วก็อีกคู่หนึ่งให้กังปีน้อยเพชรเกียรติเพชรคู่ที่สามนะครับเรทเปิดต่อห้าสี่ผมว่ากังปีน้อยไม่น่าจะหมดแรงหรือว่าเหี่ยวปลายนะครับ คู่นี้ก็เลยให้กังปีน้อยเพชรเกียรติเพชรครับเด็ดมีสองตัวนะครับ คู่สองเพชรขวัญชัยจิตเมืองนนท์ต่อสามสองคู่สาม กังปีน้อยเพชรเกียรติเพชรต่อห้าสี่ครับอันนี้คือมวยเด็ดของผมนะครับวันนี้แล้วก็ฝากอีกนิดนึงนะครับเล่นมวย อย่าลืมออกตัวนะครับถ้าอยู่ตัวดีก็บังไว้สักหน่อยเพื่อความปลอดภัยแล้วก็สบายใจแต่ถ้าเกิดอยู่ตัวไม่ดีก็ เห็นท่าไม่ดีก็ต่อออกตัวไปบ้างเพื่อจะได้ save save ให้ให้เราสบายใจขึ้นนั่นแหละครับ แล้วก็ฝากถ้าใครต้องการ อัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับวงการมวยก็ add เข้ามา add เข้ามาได้นะครับ Facebook มุมสังเวียนครับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วก็มีความสุขกับการลงทุนในวันนี้นะครับอย่าลืมนะครับออกตัวครับดีที่สุดลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ครับวันนี้สวัสดีครับ